มอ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 ยีราฟมอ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 มามามากินแล้วเอาหายไปไหนแล้วล่ะกินไปแล้วเหรอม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 อเอากินเข้าไปกินเข้าไป รีบๆกินเข้าเดี๋ยวฉันจะต้องไปเก็บอึในกรงแกอีก มอมอมอ โอ้ยพี่ฝนมาทำงานพิเศษในสวนสัตว์อีกแล้วเหรอ เออ ฉันก็ต้องหาตังค์ไงอะจอร์จ เฮ้ยเบื่อจริงๆเลย โทรหาพี่เอกดีกว่า ตืด ตืด
ฮัลโหล
โอ้โหทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ก็พี่เอกตอนนี้มาอยู่ที่แคชเชียร์ดิเพิ่งเอาแพนด้าไปให้อาหารแล้วก็ไปนอนเสร็จเนี่ย
เฮ้ยเหนื่อยแล้วว่ะเราก็เบื่อแล้วด้วยทำไงดีอ่ะ
โหเลิกกะต้องบ่าย 2อีกชั่วโมงนึงอ่ะพี่ฝน
เอ้าโลกกะเดียวกันเลย
หรออ๋อเดี๋ยวไปเจอกันตรงร้านไอติมแล้วกันตอนเลิกอ่ะเดี๋ยวพี่เอกขอคิดตังค์ลูกค้าก่อน
โอเชโอเชเดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บอึไอ้เจ้ายีราฟนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
อ่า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 
อีกชั่วโมงหนึ่งเจอกัน
ได้ได้แค่นี้นะ
ป่ะเราไปเก็บอึยีราฟกันปะจอด เมื่อไหร่พี่เอกจะมาเนี่ยรอตั้งนานแล้วโอ้ย โอ้ยพี่ฝนไหนๆเราก็พักแล้วเราไปหาไอติมกินกันดีกว่านะ ไอติมหมอเอ้านั่นไง
อ้าวพี่ฝน
โอ้
โห
รอตั้งนานกว่าจะมา
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> เบื่ออะไรพี่เอกยังไม่เบื่อขนาดนั้นเลย
เบื่อดิ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินไอติมก่อนอาจจะหายเบื่อ
ไปไปเดี๋ยวพี่เอกเลี้ยงไอติม
จริงเหรอ นี่เดี๋ยวพี่ฝนขอกินก่อนนะ
เอาเลย
เฮ้ยพี่เอกอันนี้มันอันใหญ่ไปอ่ะเดี๋ยวพี่ฝนขอเป็นไอติมอันนี้ดีกว่า
โหแต่พี่เอกเอาอันนี้แหละพี่เอกจะกินไอติมมันใหญ่
พี่ฝนกินแค่นี้พอละโอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อยนะเอ้ยค่อยยิ้มได้หน่อย
อืม
อร่อยอร่อยแล้วล่ะ
เป็นไงมั่งอ่ะมาทำงานทุกวันนี้ก็น่าเบื่อเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยด้วย
อืมเราไปไหนกันดีอ่ะ
พี่เอก พอมีสถานที่ที่ไหนที่มันแบบสนุกสนุกบ้างไหมอ่ะ
สถานที่อะเหรอ่
ใช
อื
คิดนานแท้
ม อ้อ นึกออกแล้ว
มันจะมีเรื่องอีกไหม
คราวนี้ไม่น่าจะมีนะ มีร้านเกมเปิดอยู่นอกเมืองแต่ว่าไม่ได้เปิดใหม่นะเขาก็เปิดอยู่อย่างนั้นแหละแต่เราไม่ได้แวะไง
เอาเหรอ
ใช่
มันอยู่ตรงไหนอะ
มันพี่เอกไม่ได้เอารถมาพอดีรถมันเสียน้ำมันหมดด้วยก็เลยไม่ได้เอามา
เอองั้นไม่เป็นไรหรอกเราเดินไปก็ได้มั้งหรือจะนั่งรถเมล์ก็ได้
หรอเดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์จากไลท์โทเปียออกไปแล้วเดี๋ยวค่อย เดินต่อแล้วกันนะนิดนึง
โอเคโอเคอะนำไปเลย
ไปไปไปเดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์ที่ไลท์โทเปียก่อนไป
ไป
มาเร็วรถเมล์มาแล้วเร็ว
โอ้ยเร็ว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 โอ้ยรถเมล์มาพอดีเลย
โหวิ่งกังงอกกังแงกอยู่นั่นนะมาขึ้นรถเมล์เร็ว
ทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มา อ้าวไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงยังอะ
เดี๋ยวสิแล้วจะวิ่งนำทำไม
แล้วตกลงมันถึงยังอะพี่เอก
นี่ไงแตนแตนอาเขตเปิดใหม่ใช
อ๋อ เนี่ยเหรอ โอ่้ดูใหญ่โตดีนะ
เออเป็นอาเขตใหญ่โตดันมาเปิดนอกเมือง
โอ้ ดูดิมันห่างไกลในเมืองเหมือนกันนะเนี่ยดูดิลอดอุโมงค์มา
เออ
โอ
พอดีพี่เอกร้ถน้ำมันหมดวันนี้ <laughs> วิ่งกันเอาแล้วกันนะ
<laughs> เออดูสิดูสถานที่ของเขาซะก่อนเป็นทุ่งหญ้านะเนี่ย
เออมันก็มีหมู่บ้านอยู่นิดหน่อยตรงนี้เนาะ
เออสุดยอดเลยมาพี่เอกเราเข้าไปเล่นกันเถอะ
ใช่ไปไปไป โอ้นี่ข้างในเขาเปิดอยู่เห็นไหม
นานๆได้ไปเล่นเกมสักทีหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้เขาบอกว่าถ้าเข้าเล่นเชิญด้านในนะชำระเงินก่อนด้วยนะครับ
พี่เอกจ่ายให้พี่ฝนด้วยละกัน
ปาดโท
<laughs>
เรียบร้อยไปกันดีกว่า
ไปเราเข้าไปกันดีกว่า นานๆได้มาเล่นสักทีหนึ่งวู้พี่เอกดูนี่สิ
โอ้
ว้าข้างในอาเขตมันมีเหมือนกับตุ๊กตาเป็นตู้คีบหรือเปล่า
ไม่รู้พี่เอกเล่นเกมก่อนนะ
อ้าวเนี่ยเหรอโถเอ้ยเต็มซะแล้ว ขอเล่นมั่งขอเล่นมั่ง
ให้ยืมเล่น
โอ้น่าสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย โหสุดยอดไปเลย
พี่ฝน
ฮะ
What is this
นี่ไงที่บอกอะตู้คีบไง
หรอเรากระโดดได้ใช่ไหม
เออมันกระโดดลงไปได้ข้างบนนั้นมันเป็นที่คีบอะพี่เอก
จะคีบพี่เอกไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่คีบไม่คีบมาได้เลย
ฮึบ ฮึบ มาแล้วโอ้โหสถานที่แบบนี้ก็มีด้วยนะ เฮ้ย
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 อะไรอ่ะ
ดูก่อน วัด
ตาลุงเจ้าของร้านไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
หรือจะเป็นอนุสาวรีย์ของเขานะ
คืออะไรอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เขาไปยืนทำอะไรอ่ะ
แล้วพี่เอกจะไปไหนอ่ะ
พี่เอกก็อ้อมมาทางนี้ไงก็พนักงานเขาบอกให้มาทางนี้มันมีที่หยอดเหรียญอยู่อ่ะ
แล้วนี่ เหรอ แล้วนี่มันลูกอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะไม่รู้สิ เนี่ยมันมีเครื่องหยอดเหรียญอยู่ด้วยพี่ฝนเขาบอก
อ๋อมันมีเครื่องหยอดเหรียญตรงเนี้ยเหรอ
คุณลูกโอ้เขาบอกคุณลูกค้าเดินระวังที่หยอดเหรียญด้วยนะครับ
<laughs> โอ้พี่เอกเหรียญมันหล่นลงมา
ใช่เหรียญมันหล่นลงมาทับเราเราต้องกระโดดไป
ต้องกระโดดแบบนี้เหรอโอ้เหรียญค่อยๆหล่นลงมาแล้วอะ
ใช่แล้ว โอ้
โอ้ฮึบ ฮึบมาแล้วฮึบนี่
พี่ฝนตรงนี้เขาบอกว่าให้โดดไปตรงคันโยกแหละถ้าจะออกอะนะ
คันโยกเกมเนี้ยเหรอเฮ้ยน่าสนุกน่าสนุก
ใช่แล้ว โดดเลย
ฮึบมาแล้ว
กิ้ว ว้าแล้วผลักเปียกกันไหม
ผักอะไร <laughs> ฮึบ
นี่เมื่อกี้เอาตูดเบียดกันเฉยเลย่
นี มาแล้วเห็นไหม
โหเปียกเลยตกเลยอ่ะ
ง่ายเหมือนกันโห
อึบ อึบอึบ
มาร้านเกมนอกเมือง
อึบ อึบแน่
มันดีอย่างนี้นี่เอง
ว่าแต่ว่าตะลุงนี่เป็นอะไรเนี่ยเราไปดีกว่า
พี่หวานจอร์จคิดว่านะร้านเกมนอกเมืองเนี่ยดีสุดยอดเลยอ่ะเหมือนเราได้เข้ามาเล่นเกมจริงๆเลยอ่ะเออใช่นะจอร์จ
เขาอาจจะแบบเป็นประสบการณ์สำหรับผู้เล่นแบบ virtual
ใช่ใช่เหมือนจริงเหมือนจริงเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้พี่เอกสไลด์ตัวแตก
ไปไหนแล้วอ่ะ สไลด์ทูสลิมเหรอเฮ้ยโอ้โหฮึบ เฮ้ยโอ้โหโอ้นี่ไงไม่ได้อ่ะมันโดนมาแล้ว
ไปได้ไหม
มาแล้ว โอ้ย
ดีดี
โอ้โห
เห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น้ำเป็นธีมหุ่นยนต์นะ
โอ้สุดยอดเลยโหกว่าจะผ่านมาได้
โอ้เท่เท่เท่ เฮ้ยตรงนี้มีคนแอบมองเราอยู่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
พี่เอก พี่ฝนเหลือชีวิตไม่ครบแล้วนะ
โอ้โหไม่เป็นไรเรามีชีวิตเยอะอันนี้เป็นอะไรอ่ะวิ
อะไรเนี่ย อะไร <laughs> สะดุ
สะดุดพรม
ดพรมเหรอ
เขาเอาท่ออะไรวาง <laughs> สะดุดปุ๊บตายปั๊บนี่ต้องกระโดดไปอย่างนี้นี่
นี่มาแล้ว
วิชามาริโอ
ไปแล้ว ข้างในมันจะมีอะไรอ่ะ
มาอีกแล้ว
โห
ลุงนี่มาอีกแล้ว
เกมนี่มันเสมือนจริงจริงๆเลยนะเนี่ย
เอ
นี่ขนาดไม่มีเครื่อง VR นะ
ออันนี้ VR
ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
มาแล้วมาแล้วพี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
ปึ๊บ ถึงแล้ว อุ้ยแล้วเนี่ยอะไรอ่ะพี่เอกข้างล่างมันเป็นน้ำอะไรหรือเปล่า
พี่เอกก็ไม่รู้น้ำสีม่วงๆแล้วก็แบบมีเหมือนเป็นสปริงอยู่ข้าง
ไม่รู้น้ำอะไรเหมือนกันแต่ว่า
น่ากลัวเราไปทางนี้กันดีกว่า
ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
ไม่อยากตกลงมานะ
เดี๋ยวนะตาลุงคนนี้ดูท่าทางจะทะแม่งทะแม่งนะเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวพี่เอกลองโดดไปดูก่อนนะ
เอาสิเอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอก
พี่เอกถูกดูด
พี่เอกโดนกินเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้โห อุ้ยนี่ฟันเหรอเนี่ย
โอ้โหตาลุงร้านเกมคนนี้ไว้ใจไม่ได
พี่
้
ฝนดูฟันเขาดิ
<laughs>
ฟันน่ะ
นี่ฟันเหรอ
นี่คนหรือหลามเนี่ย
คนหรือฉลาม
โอ
ดูดิ้ ฟันเรียงตัวเป็นแนวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่พนักงานเขาบอกว่าให้เราไปทางนี้เลยทางนี้ครับทางนี้ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นประสบการณ์การเล่นเกมแบบใหม่ครับทุกคนทุกคนจะได้ทั้งกลิ่นแล้วก็เสียงแล้วก็สีครับ
เล่นเกมแบบ4มิติ 4D 4D
ใช่ มีหน้าล่ะเราเข้ามาในปากตะลุงคนนี้มันถึงมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งอ่ะ
พี่ฝน
ฮะ
นี่ทอมซินนัสเซตวะเนี่ยดูดิ <laughs> โอ้ยกระเด็น
<laughs> โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออฮือเออฮือ
โอ้กิ้งมาเลย
เออฮือหูนี่มันสูงมากเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้โหประสบการณ์ใหม่จริงๆด้วย
ไป
โอ้โหคราวนี้พามาดีนะเนี่ย
โอ้เห็นแล้วหิวอ่ะ แต่กินไม่ได้ของปลอมอ่ะของปลอม
ฮึบ ประสบการณ์ใหม่
ของปลอมพี่ฝน
การเล่นเกมเสมือนจริงไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีแบบนี้นอกเมืองไลโทเปีย
นี่ เราเล่นแล้วเรานึกว่าเราอยู่จริงๆไอ้กลมๆนี่อะไรโดนัทเหรอ
อ๋อสุดยอด ไม่รู้เหมือนกัน
จะบอกนะว่าซี่โครง
ซี่โครงเหรอ
พี่ก็ชักไม่ค่อยแน่ใจ
ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนจอร์จคิดว่านะไอ้น้ำเขียวๆอ่ะมันต้องเป็นน้ำอีโคไลที่พี่ฝนชอบแน่นอนเลยอ่ะ
เหรอพี่ฝนจะกินน้ำอีโคไลเหรอ
<laughs> ไม่กินดิ เฮ้ยเดี๋ยวกลิ่นอันนี้มันจะแรงไปไหม
โห ขมคอพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยว
ดูนี่ดิเม็ดข้าวโพด
<laughs>
อะไรเนี่ย
เม็ดข้าวโพด
ทำไมต้องใส่รายละเอียดเยอะเกินไป
เฮ้ย มันกินแล้วมันไม่ย่อยไง
โอ้ยช่วยด้วยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โดนไปละเหม็นเลยอะ
โอ้ย เกือบไป
โอ้รอดเฉยเลย
ดีนะ ดีนะพวกเราไม่โดนเม็ดข้าวโพดอันนั้นน่ะ
จ้าดีนะที่ไม่โดนนะเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ถึงไหนแล้วอะ
เฮ้ยมีร้านเกมอีกแล้วมีตู้อีกแล้วมีตู้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอันนี้มีตู้เกมอ่ะอันนี้น่าเล่น
ตู้นี้สิ
เฮ้ยตู้เสียเปล่า
อุ้ย ไม่ได้พี่ฝนตู้นี้ไฟรั่ว
ตู้มันเสียไฟช็อต
ไม่ได้แล้วเราต้องออกไปทางอื่นแล้ว
เราต้องไปแล้วล่ะ
ฟึบมับ
ปึ๊บ ตู้ไฟมันช็อตอ่ะมีหน้าล่ะ
โดดทางนี้โดดทางนี้แหมโดดทางนี้
ในร้านนี้ถึงแบบ มีเกมไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะ
โหอะไรอีกแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นเกมแบบเสมือนจริงมากกว่า
พี่ฝนนางแบบคนเมื่อกี้เขาเดินชน <laughs> แล้วก็ตายต่อหน้าต่อตา
อุ้ย อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
นางแบบคนนี้คุ้นๆนะเอ้ยดูเสื้อผ้าแล้วคุ้นๆนะเฮ้ยนี่มันชุดพี่ฝนนี่นะ
อืม <laughs>
<laughs> โอ้ใส่แล้วสวย
ฮึบ
ฮึบ
โอ้โหพี่เอกโดดไม่ผ่านน่ะ
เอ้ย
มันโดดทีเดียวสองล็อกเลยได้ไหม
ใส่แล้วสวยมากอยากจะบอกว่าใส่ชุดนี้แล้วสวยทุกคน มาเร็ว
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอกโดดไม่ผ่าน
ฮึบ
มาแล้วมาแล้ว
อึบ ไอ้เปิดประสบการณ์ใหม่การเล่นเกม
ว้าว เราต้องไปบนนี้เหรอ
อะไรเนี่ย
มาเร็วๆ
จอร์จหดหางหน่อยดิ พี่หวานมันหดได้ที่ไหนเราหางจอร์จอะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดิโอ้โหแล้วจะโดดมาทำไม
พี่เอกสงสัยอ่ะ
เอามาแล้ว ผ่าน
น่ะไปโว้เกือบตกเกือบตก
โอ้ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้พี่ฝนนี่มันเป็นสายอะไรเนี่ยโอ้สายไฟเบอร์
ตรงนี้ สายไฟเบอร์ออปติก ฮึบ
โหพี่เอกเหยียบพลาดอ่ะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่นโอ้ลื่นลื่นเฮ้ยมันลื่นมันลื่นเออ
เออมันเส้นเล็กมากเลยนะ
เฮ้ยมันลื่น โอ้ลื่นลื่นเฮ้ย
มันมีแบบ นั่นไงต่อหน้าต่อตาเลย อ้าวมาเร็วมาเร็วไปกันเถอะ
โอ้ยใจหายใจคอไม่ค่อยดีเลยเฮ้ยโหร้านเกมร้านนี้มันจะเหมือนจริงอะไรเบอร์นั้นแล้วนี่อะไรเนี่ย
โอ้ ต้องขึ้นข้างบนพี่ฝน
ข้างบนเนี้ยเหรอ
ใช่เขาบอกให้กระโดดอุ๊ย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 เอ้ยยังได้อยู่นะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นแบบไอ้นี่ไงแมปที่เหมือนเกมมาริโออ่ะที่แบบกระโดดขึ้นข้างบนน่ะที่มันมีคิงคองอ่ะ
อ๋อ กระโดดอะไรอะคิงคองไม่รู้จัก
ที่มันเป็นมาริโอคิงคองอ่ะ
อ๋อหน้าเหรอ
ใช่ที่แบบเมื่อก่อนเกมสมัยก่อนอ่ะแล้วมันไปอยู่ในหนังเรื่องนึงด้วยอ้าวพี่เอกทะลุเข้าประตูไปแล้ว
ฮึบมาแล้วผ่านแล้ว
หนังเรื่องนั้นน่ะหนังเรื่องนั้นน่ะ
เรื่องไหน
นั่นน่ะที่มีน้องงอบแวบมา
<laughs> อ๋อที่ไม่อ๋อบ๊อบแบ๊บเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
แล้ว <laughs> ทำไมต้องเป็นซอมบี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยหรือว่าพี่เอก
อะไรอ่ะ
หรือว่าที่นี่มันจะเป็นร้านเกมผีสิง
พี่เอกว่าไม่หรอกมั้งเขาอาจจะแบบว่าแต่งเป็นธีมกันน่ะ
จริงเหรอแต่ดูแบบเหมือนจริงมากเลยนะ
เออไปดูกันดีกว่า พี่เอกวิ่งออกมาแล้ว
ไปแล้วเหรอเอ้าทุกคนไปกันแล้วแล้วเราอะเฮ้ย มันช่างดำมืด
นี่ไงยังเป็นคนปกติอยู่เลยนี่ไง
ทำไมมันดำมืดอ้าวสรุปว่าเมื่อกี้มันเป็นธีมของเขาเหรอ
ใช่เขาอาจจะแต่งตัวให้มันเข้ากันเอาพี่ฝนหายพี่ฝนหาย
อยู่นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
เอาอยู่นี่เหรอเอาไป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 
อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้ดิอะไรเหลืองๆข้าวโพดป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นราดคาราเมล
อ๋อ เออป๊อปคอร์นราดคาราเมล
โอ้หิวเลยอ่ะ
โอ้โหพี่ฝนจอร์จขอกินสักคำหนึ่งได้ไหมอะจอร์จนายดูให้ดีนะป๊อปคอร์นมันมาจากท่อระบายน้ำนะมันอาจจะผสมอย่างอื่นมาด้วยก็ได้
มาเร็วลูกบอลนี่โดดง่ายอยู่
มันผสมอะไรเนี่ยพี่เอก เฮ้ยพี่เอกมันมีตู้เกมยักษ์ด้วยนะ
เออพี่เอกจะเข้าไปเล่นแต่เข้าไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยเลยโดดมาเลย
มันมีตู้เกมยักษ์นี่ไม่ผ่าน
ไปตรงนี้กัน
โดดทีเดียวผ่านนี่
ป๊อปคอร์นเป็นเซตเลย
ตู้เกมยักษ์
ฮึบมาแล้ว
เพื่อนไปกันก่อนเลย
นี่พี่เอก
เดี๋ยวพี่ฝนจะขอแบบ กระโดดล้างท้าย เพราะว่า ดีเลยจะลงแบบนี้
ลงทำไมอ่ะ
นี่มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เขามีให้มาซื้อพรมเนี่ยพี่เอกไม่ซื้อเปลือง
เดี๋ยวนะพี่เอก แล้วเราต้องไปทางไหนกันต่ออ่ะ
ทางนี้นี่มีรูอยู่นี่พี่เอกเห็นแล้ว
รูเนี่ยเหรอ
นี่แหละพร้อมยัง1 2 3
ฮึบ แล้วเรามันจะไปทะลุที่ไหนอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้อ่ะขอสร้างทางเล่นเกมได้เยอะดีเนาะนี่ต้องทำอะไรอ่ะ
มันมาทะลุตรงนี้อ่ะ เฮ้ยดูก่อนโหข้างล่างเป็นลาวา
เล่นยากอยู่นะ
เออมันเป็นลาวา เอาไงดีอ่ะพวกเรา
เราต้องเหยียบจานบิน
เหยียบจานบินเหรอ
ใช่
แล้วมันต้องไปทีละคนเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ไม่เห็นมันมีเลยอ่ะ
มันไปแล้วมันก็กลับมา
มันไปแล้วมันก็กลับมานี่คือไปรอบเดียว
มายัง
มายังอ่ะ มายังอ่ะจานบินอ่ะเห็นมาอะไรนี่ไง
นี่ไงนี่ไงไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเราต้องกระดึบกระดึบ
ต้องวิ่งกระดึบ
กระดึบกระดึบกระดึบ
กระดึบ
กระดึบกระดึบกระดึบ
กระดึบกระดึบ
กระดึบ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 
กระดึบกระดึบกระดึบแล้วโดดข้ามก็ตาย
ไปแล้วเหรอ
มันดันไปอยู่หน้านี้งั้นเดี๋ยวพี่เอก save point แล้วรอไว้แล้วกันนะ
ฮึบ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  อ่ะได้แล้วฮึบฮึบฮึบ
พี่เอกอยากจะบอกว่าโดดมามันกลายเป็น26เลย
ฮึบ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 
นิดนึงนิดนึง
ฮึบฮึบ
สู้สู้ ลุ้นเหลือเกิน
เฮ้ยโอ้ยฮึบฮึบ
save กันแล้วนะ
โอเคยังไม่ save อ่ะดิ
save แล้ว save แล้ว
มัน save ยังอ่ะ
เราน่าจะ save แล้วแหละ26แล้วนี่พี่ฝน26แล้วยัง
ไม่รู้ดิ
พี่ฝนอยู่ข้างบนพี่ฝน26แล้วมา
26แล้วใช่ไหม
นี่ระวังเหรียญระวังเหรียญ
26แล้วใช่ไหม
ใช่ระวังเหรียญ
เหรียญอะไรอ่ะ
มันมีเหรียญอยู่ต้อง save
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ดูดิมันไป
ระวังระวัง
โอ้ยโอ้ย
ทำไมดูลนๆจับคน ทางนี้เราไปทางไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมีปุ่มมีปุ่มมีปุ่ม
เดี๋ยวมันมีปุ่มอะไรอ่ะ
เช็คปุ่มแล้วกดปุ่ม
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วโดดกระโดดกระโดด เกือบไปใครกดอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่มี
โอ้ my god
เอาใหม่
ตกแล้วอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย ยังอยู่
ตกก็ดียังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
กดก่อน
เดี๋ยวเรากดก่อน
กดปุ๊บแล้ววิ่งปั๊บวิ่งเลยมา
ไปไปเร็ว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 
เร็ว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 
โอ้ย
เอาน้ำเงิน
หล่นหล่นเอาแดงเฮ้ยแดงผ่าน แล้วให้ต่ออ่ะเอาเขียวเขียวเขียวเอ้ยหล่น แดงแดงก่อนแดงก่อนเออแดง
แดงแล้วน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแล้วก็เขียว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 มาเขียว
เฮ้ยแดงเหรอแดงแล้วก็น้ำเงิน
น้ำเงินเขียวเขียว
เขียวเขียวเขียว
ไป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 
โอ้ย
โอ้ยตัวแตก
โอ้ย มันเป็นเลเซอร์
โหมันสั้นมากเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวฮึบ นี่ต้องมาทางนี้
เปลี่ยนพี่เอกเปลี่ยนมุมดีกว่า
เออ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 เฮือโอ้มันลนเดี๋ยวใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เปลี่ยนมุมนะ เปลี่ยน เปลี่ยนมุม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 
ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมุม
แดงนะน้ำเงิน
แล้วพี่ฝนจะวิ่งกลับไปทำไมอ่ะ
เอา
มานี่ <laughs> อะไรอ่ะ
ไม่รู้ อึ๊บอึ๊บ เอออ่ะโอ้เกือบไม่ผ่านฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ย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 ใจหาย
มา เขาบอกว่าจะถึงแล้วนี่ไงปีนขึ้นไปตรงนี้อ่ะนะ
โอ้ยปีนเข้ามาในนี้เหรออะไรอะเขาวงกต
โห ซ้ายขวาหน้าหลัง
เอาไหนอะ
โอ้ตัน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 ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้
ทางนี้เหรอ
ทางนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทางนี้ไปได้หรือเปล่าพี่เอก
ได้ดิ
ไปได้แน่นะ นี่ตรงยาวมาเลยเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดีขวาขวาขวา
แล้วไงต่อ ขวานี่เหรอ
ขวาแล้วก็ขวามาขวาขวาขวา
เนี่ยเหรอ ได้ไหมเฮ้ยทำไมมันซับซ้อนจังเลยเอาเพื่อนได้แล้วเหรอ
ขวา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 ร้ายซ้ายดี
เฮ้ยหล่นเฮ้ย
เฮ้ยหล่น
หล่นไปแล้ว
เราตกมาแล้วพี่ฝน
ตกไปที่ไหนอะเอ้าเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยอุโมงค์นี่ไงโอ้โห
อ้าว
มันเป็นเกมอาร์เคดที่เหมือนจริงมาก
โอ
สุดย้อด
ป่าเข้าอุโมงค์แล้วกลับบ้านกันดีกว่า
โอ้ เออนี่เราสามารถแบบผ่านทะลุนี้มาได้แล้วแบบงานนี้แบบเจ๋งมากเลยอะเนี่ย
เออ
โอ้
หนุกหนุกแต่เหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ยปาพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า
ไปกันไปกัน
ไปก่อนนะน้ำเดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่นะไป
วิว
ไปแล้วนะ
เห็นป่ะพี่เอกบอกแล้วว่าสนุกนะ
เออมันสนุกจริงๆนั่นแหละคราวนี้ไม่พลาดเหมือนอย่างคราวก่อนแล้วนะ
เออมันก็อย่างนั้นแหละพี่ฝนปะโถ
<laughs> โอ้ยค่อยหายเหนื่อยหน่อยแบบนี้กลับไปบ้านนอนหลับฝันดีแน่นอน
งั้นเราก็กลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวก็เย็นแล้วเนี่ยขี้เกียจฟังแม่บ่นอีกแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ฝนตามไปนะ